นี่ กินข้าวอีกแล้ว <coughs> โอ้ แซ่บบ่
บ่จักแซ่บบ่
โอ้ จักแซ่บ โอ้ย กินเอาโลด โอ้ย แกงจืด ปิ้งปลา โอ้ อาหารแลงคุณยาย
ปิ้งปลามาแต่วัดตั๊ว
แม่นบ่
แม่น
ใส่แต่เสื้อตัวเก่า
ตัวใหม่ก็มี
นี่คือบ่ใส่
คือของในครัวในเขียวหลายอยู่
ในครัวในเขียวมันหลายอยู่ โอ้ หนาวอยู่บ่
เขาก็เอาออกหั้นแหล้ว แต่ว่าเดี๋ยวเขาอีก
เอาเขาอีก โอ้
อันนี้เอาเขาก็เซา เซา
เซา
ยามนอนน่ะ
คืออยากข้าวเหนียวบ่
บ่อยากเลย นี่ข้าวเหนียวบ่อยากได้ บ่อยากกินจ้ะ
บ่อยากกินซ้ำ
เอามากัดเบิ่งคำหนึ่งสองคำ บ่ได้กินได้ กินบ่ได้
กินบ่ได้
เจ้า
มันแข็งบ่
บ่แข็งปานใด มันกินได้ มันบ่เคย
บ่เคย
บ่กิน
ปัญหาตะกี้ก็ใหญ่ย้อนข้าวเหนียวนั่นตั๊ว
เดี๋ยวนี้บ่กิน
เดี๋ยวนี้บ่กิน โอ้
แข้วบ่ดี
แข้วบ่ดี เอาว่าสิยำให้ สิยำให้สิกินบ่ เป็นหยังคือบ่กิน เอาแต่กี้ก็ยังยำให้ข่อยอยู่เด้
กี้มันมายังว่าแต่กี้
<laughs> แต่กี้ยังว่าแต่กี้ สิยำให้กินคืนบ่ทีนี้ บ่เอาเนาะ ยำแหลกๆ แล้วก็สิเอาให้กิน <coughs> ได้มาให้กำลังใจคุณยาย เพิ่นกินข้าวอีกมื้อหนึ่ง
มันไฟหมดแล้วบ่
บ่มอด อาหารการกินก็มี แต่ว่าหั้นบ่อยาก <laughs> เออ นี่ครับ นี่ เอาอีกบ่ข้าว
อืม
เอาอีก
อืมบ่สิบ่พอ
เบิดก็สิบ่พอ
บ่สิหลายอยู่
เออ
กินบ่หลายหรอก กินมันก็จักเอามันกินไม่ได้ให้กินซะ
จักกันแล้วแม่มันบอกเด้
อืม
เออ แนวได้ซดน้ำมันจังดีบ่
อืม
บ่ได้อุ่นให้เด้
บ่อุ่นเนาะ
บ่อุ่น คร้านอุ่นเนาะ อุ่นเฮ็ดหยัง ก็เลยบ่อุ่น คร้านอุ่นกินโลด
อืม
ลงท้องมันก็เย็นคือเก่าน่ะเนาะ
อืม แฮงเย็นดี
แฮงเย็นดี แม่น มีหยังกินไปเนาะ แม่นแหละนะ เอาแจ่วบ่
อืม บ่หยัง
แจ่วบ่เอา โอ้ย มาสิส่วงบ่เผ็ด
จักบ่อยากกิน
ห้อย ผ้าซิ่นตัวนี้ไผได้มาให้ หนองบัวลำภูบ่
อืม
แม่นบ่
แม่น
ผ้าซิ่นหนองบัว
อืม
โอ้ ใส่ให้เพิ่นตัวนี้
อืม
อันเนี้ย เพิ่นสิมายามอีกอยู่เด้
มาอยู่
มาอันเนี้ยนะ เพิ่นว่าคิดฮอดยายอยู่ว่าซั่น
อืม
คิดฮอดเพิ่นอยู่บ่
จักละ คือฮอดยังไงล่ะ บ่เห็นเพิ่น
มันบ่เห็นเพิ่น เพิ่นสิมายามอีกอยู่ ปีหน้าพุ้นน่ะ มีงานอยู่วัด สิไปนั่งได้บ่
บ่ บ่ไป
บ่ไปได้
บ่เห็นหุ่ง
เห็นหุ่ง เห็นหุ่งก็นั่งอยู่ซื่อเนี่ยนะ
นั่งซื่อ นั่งบ่ก็ปวดแอว ปวดแอว ปวดแอวก็นั่งกัน
ปวดแอว
อืม
ผู้เฒ่ากินข้าวก็ยังดีอยู่ กินได้หลายอยู่ <coughs> บ่ได้กินข้าวได้ กินน้ำได้ แข็งแรง แต่ว่าคันกินบ่ได้ เพราะว่าสามหม้อนำกัน หม้อเมื่อย แล้วก็หม้อหมอ
อืม
แล้วก็หม้อเมรุ แม่นอยู่บ่
แม่น
คันกินข้าวบ่ได้เนาะ
อืม
<coughs> แบบพ่อ
ไปแม่
แบบพ่อใหญ่ชาลี
เอ๊ะ ไปให้ง่ายดี สบายจ้ะ
ไปให้ง่ายสำบายดี
สบายดี
สำบายดี
อืม
โอ้ สำบายก็อย่าเพิ่งไปเถาะ
บ่เป็นตอนเป็นแตนมันก็บ่แซ่บเลย
ตอนก็บ่เอาบ่
บ่
บ่แซ่บ สดแต่น้ำมัน
สุดแต่น้ำ
มื้อหน้าสิเอาแต่น้ำมันมาให้เด้อ
อัน บ่แล้ว ตอนก็มีแน่
อืม
ย่อย่อ
ไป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 อย่าบ่นกัน
ไปวนมันหยัง
อย่าบ่นกัน อืม
อ๋อนั่นมาในถุงนี่ถุงนั่น
เดี๋ยวจะเอา
ถุงเลยเออเอามา
เอา อันนี้เอาไว้มื้อหน้าซะ
คำมันหยัง
แกงขี้เหล็ก
โอ้
เอาไว้มื้อหน้า
เอากินมื้ออื่น
กินมื้ออื่น
เอาหม้อนี่
แม่นละนะ มื้อนี้เอาปลาใส่น้ำตีนี่
นะพวกมันสิใส่
อืม หน่อยเป็นสร้างเด้ ปลาใส่น้ำ
แมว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  นี่มาเอา เอาไป
น่าได้อันนี้ให้แมวละ
มานะมาเอาเนี่ย ไปวนเขาไปวนเขา มาไหมอ่ะ มาเอามาเอามา
ผมยาวอีกแล้วบ่ได้ตัด
มารวยตัด
อืม สด อืม
มันจะทำแล้ว
สดดังจอดๆคือกันเนาะ ฮะ <laughs> สดดังจอดๆเลยว่าเป็นวัยรุ่นคือกันวะ ถ้าอยู่ว่าเยี่ยมยกโป้พร้อมเนาะ
มันบ่เห็นหงนะ
เออ
อ๋อนี่
สายตา เอาค่อยไปค่อยสดไป
มันบ่เห็นหงสองตาก็ว่า
บ่
อืม
เดี๋ยวจะพาไปหาหมอไปบ่
บ่
ไป
ไปเลยเหรอไปได้หลายเที่ยเหรอ
ไอเทียบ่ได้ไปบ่ได้ไปหาหมอตาเด้ ไปหาหมอใหญ่ แต่ว่าที่ต้องไปหาหมอตาเห็นบ่
อืม อยากไปใส่บ่ใส่ละ
อืม ไปเบิ่งเขาให้ใส่แว่นตาเนี่ย
บ่ใส่ยังบ่ใส่ยังบ่ใส่เจ้าใส่
เช่าใส่แล้วบ่
บ่เห็นหงใส่เสีย
บ่แล้วเขาก็ไปหลอกให้เนี่ย
ผู้เก่านั่นน่ะ
โอ้ยหลอกมาเห็นหงจางปางเลยว่าที่นี่ เอาอีกเนาะข้าวเจ้าเนาะ หือ นั่น หือไว้บ่ค่ากันนะ น้ำรองพร้อม
น้ำรองเลยเนาะ
โอ้เป็นซั่นเนาะ
จางเป็นบ่ กาว่าเขาที่แข็งเขาเลยว่าน้ำรองเลย
น้ำรองใส่ อ้าว เฮ็ดจั่งใดต้องน้ำรอง ผู้เฒ่า91 92ปีก็ย้อนอยู่เด้เนาะ ก็ย้อนอยู่
ย้อนอยู่เนี่ย
แม่น ยัง ได้อยู่เป็นฮ่มโพธิ์ฮ่มไทรให้ลูกให้หลานอยู่ ว่าสิบ่ลงมาเด้มื้อนี้ ก็เลยลงมา หาบ่มีผู้อยู่
สิบ่มีแล้วมันก็มี
ลางมื้อมันก็มี สิบ่มีผู้ขายยางให้เพราะว่าขายกินบ่เป็น แม่นอยู่บ่
เป็นเบิดแล้ว
เป็นเบิด <laughs> เดี๋ยวมื้อหน้าสิเอาขนมให้ไขอีกเด้อมื้อหน้าเด้อ <laughs> มื้อหน้าสิเอาขนมมาให้ไขไขเป็นบ่น้อ เฮ็ดข้างยางข้างยางอยู่ไขบ่เป็น
บ่เป็นแล้วนะอ่านก็เป็นนะอ่านก็เป็น
มือบ่แข็ง บันทึกภาพไว้ในความทรงจำจักหน่อยมันสิบ่มี พอได้เบิ่งแต่รูปนี่ล่ะเนาะ พายายกินข้าวพอได้ว่า แม่น
แม่ไปส่งไป
เดี๋ยวจั่งไป
ไปหมดเลย
หมดดอก พอได้ส่องเบิ่งมาเยี่ยมเยียน ให้กำลังใจ
อย่าไปส่งไฟทุกคน
เดี๋ยวไป ให้กำลังใจในการกินข้าวเป็น กำลังใจอีกชนิดหนึ่งตัว เนี่ย สดไปเรื่อยมันก็เบิดเองเดี๋ยวเอามาให้ใหม่
เศร้า
เศร้าแล้ว
มันหาน้ำรองมันก็บ่มันก็กลืนง่ายอยู่
กลืนง่ายโอ้ มายาม ค้ำคูณให้ลูกให้หลานเด้อลูกหลานมายามเด้อยินบ่ค้ำคูณอยู่บ่
อยู่
ค้ำอยู่ค้ำซ้ำได้
คำช้ำแล้ว ย่ำเลยย่ำไม่ยังไงนะ
ยามมันจะได้ ห่วย <laughs> ค้ำคูณให้ลูกให้หลาน ค้ำคูณให้ว่าจังใด
คนกินเขาอยู่
คนกินข้าวอยู่
คนกำเขาย่ำเขาย่ำเขา
ยามเขาอยู่ผู้หนึงก็สอเนาะเจนโพดมันเดือเนาะ ถ่ายรูปไว้พร้อมเลยนี่ เห็นบ่ คนกินข้าวอยู่แล้ววะ
กินข้าวยำเขาว่าเด้อ
เออ เขาว่าคันมันแค้นสิเอากำปั้นตีหลังให้ดอกเด้อ
โอ้ เพิ่นวิ่งเพิ่นตีบาดหลายก็แฮงสิบ่ได้อะ
ตีบาดหลายแฮงสิบ่ได้ <laughs> โอ้
เอาน้ำคู่ใส่คู่เสีย
ลองลง ลองลง เดี๋ยว น้ำลองลง คนกินข้าวอยู่แล้ววะ
ยำลองลองเอาไข่เลยบาด
กินข้าวยังได้คนถ่ายรูปอยู่นี่
เอาพายออกไปเอายามันหมด ไฟหมด
ไฟสิมอดเบิด
ไฟมันเดียวมันบ่เห็นเลย
บ่เห็นแล้วบ่ โอ้ เดี๋ยวสิไปเบิ่งใหม่ เอายกมือเยี่ยมเขาก่อนติ จังสิเซา
บ่ได้เซา
บ่ได้ ยกมือขึ้นจังสิเยี่ยม
โอ้
เอายกซะก่อน เยี่ยมว่าซั่น
เยี่ยมดีบ่ว่านี่
เยี่ยมดีบ่ว่านี่ <laughs> เออ สิเซาถ่ายล่ะทีนี้ เด้อ
เออ ไป
เอากินแล้ว เอาเซาเด้
เออ ไป
ห้อย ก่อนสิเซาให้พรลูกก่อนไหม
อย่าพาติ
เอาให้พรซะก่อน
ให้พรหมอ
เออ
เอาให้พร เอา สาธุ ให้อยู่ดีมีแฮงเด้อ ให้ร่ำให้รวย บ่ให้บ่จาก บ่ให้ลาให้คืนเด้อ ให้อยู่ดีมีแฮง มีอยู่กินอยู่มีสุขความเจริญ มีอายุวัณโณสุขังพลังกันต่อไป สาธุ
สาธุ อนุโมทนาเด้อ ขอบคุณเด้อ สาธุ ยายก็แข็งแรงเด้อ เอากินข้าวซะ บัดทีนี้เซาแล้ว
กินข้าวอยู่ปานนั้น
เออ เซา เซาเดี๋ยว เอา